ใครว่า zeepruk ขี้หึงไม่มีไม่มี
คุณเนี่ย จริงๆแล้วมีความขี้หึงประมาณนึงเขามีคนบอก
มีมีแต่ไม่ได้ขี้หึงขนาดนั้นครับไม่ได้ขี้หึงขนาดนั้นครับไม่ได้ขี้หึงขนาดนั้นครับ
ตื่นยังครับ
มีไลฟ์ กี่โมงแล้วเนี่ย
อันนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่
เรากำลังจะกลับนะครับ
ไม่งั้นสายนะ
ทำไมหนูไม่ใส่เสื้อผมหรอ ทำไม ทำไม เนี่ยก็ใส่ได้ไม่ได้ถอด เนี่ยก็ใส่ได้ไม่ได้ถอด
มีพอลงมาอยู่
โชว์เหรอปกติไม่เห็นแบบว่า ไม่ได้โชว์
ไม่มีอะไร
ไม่ได้ใส่เลยไม่ใช่เป็นคนแบบนี้ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
ก็วันนี้อยากถอด
ปกติไม่โชว์แบบนี้เลย
ก็วันนี้อยาก
แอนใส่เลย
ปกติวันนี้แอนโชว์เยอะนะ
ไม่รู้ดูเอง เขินไม่เขินคิดว่าเขินเท่าเท่าเวล โอเค เลย
โคตรโป๊ เกินโป๊ เอ้า ฟังให้
ไม่ได้ขี้หึงขนาดนั้นครับไม่ได้ขี้หึงขนาดนั้นครับ
เขาก็แค่คลั่งรักแฟนเขาเอง